สวัสดีครับเพื่อนทุกคนวันนี้ง่ายๆ Channel นะครับจะพาเพื่อนทุกคนนะครับมาสมัคร app ทางรัฐ เพื่อเอาไว้รับสิทธิ์เงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาท ที่กำลังจะเกิดขึ้นในไตรมาสที่ 4 ของปีนี้นะครับยืนยันตัวตนที่เซเว่นอีเลฟเว่นสำหรับคนที่สมัครไม่เป็นนะครับ มีขั้นตอนไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนเลยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับทำตามคลิปนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราต้องเตรียมเอกสารและอุปกรณ์ให้พร้อมก่อนนะครับ ก็จะมีบัตรประจำตัวประชาชน โทรศัพท์สมาร์ทโฟน และก็เบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับ เมื่ออุปกรณ์และเอกสารของเราครบแล้วนะครับ ให้เราดาวน์โหลด app ทางรัฐ แล้วก็เปิดขึ้นมาได้เลยนะครับ กดตรงที่สมัครสมาชิกเข้าสู่ระบบ เลือกช่องทางในการสมัคร app ทางรัฐนะครับ ให้เลือกสมัครทางรัฐด้วยช่องทางอื่นนะครับ จากนั้นให้เราเลือกสมัครด้วย 7-Eleven กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนและเบอร์โทรศัพท์ จากนั้นนะครับให้กดสร้าง QR code หลังจากนั้นเราก็จะได้รับ QR code บน app ทางรัฐนะครับ ให้เรานำ QR code นะครับไปติดต่อที่ 7-Eleven นะครับ หรือถ้าเรายังไม่พร้อมก็สามารถกดยกเลิกได้นะครับ บอกกับพนักงานว่ามายืนยันตัวตน app ทางรัฐ แล้วก็ยื่น QR code ให้กับพนักงาน แล้วก็เสียบบัตรประจำตัวประชาชนที่เครื่องอ่านบัตรนะครับ แล้วก็รับใบเสร็จ จากนั้นนะครับจะมี SMS นะครับส่งมาตามเบอร์โทรศัพท์ที่เรากรอกเอาไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ ให้กดลิงก์ในข้อความ SMS นะครับ เพื่อดำเนินการใน app ทางรัฐนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราเตรียมตัวสแกนใบหน้านะครับ กดเริ่มสแกนได้เลยนะครับ แล้วก็สแกนใบหน้านะครับ จัดวางใบหน้าให้อยู่ในกรอบนะครับทำตามคำแนะนำจากแอปได้เลยนะครับ เมื่อเราสแกนใบหน้าเสร็จนะครับ ให้กดสมัครสมาชิก อ่านเงื่อนไขต่างๆ ในการลงทะเบียนนะครับ หลังจากนั้นกดยอมรับ กรอกชื่อผู้ใช้งานและรหัสผ่านทำตามคำแนะนำของแอปนะครับ แล้วก็กดยืนยัน ตั้งรหัสพิน 6 หลักเพื่อเข้าใช้งานแอปครั้งต่อไปนะครับ แล้วก็ยืนยันรหัสพินอีกครั้งหนึ่งนะครับ เปิดใช้งานสแกนลายนิ้วมือนะครับ ถ้าเรามีฟังก์ชันนี้ให้เราเปิดได้เลยนะครับ ถ้าไม่มีให้กดข้ามนะครับ ลงทะเบียนแอปสำเร็จให้กดเริ่มต้นใช้งานได้เลยนะครับ เมื่อเราสมัคร app ทางรัฐเรียบร้อยนะครับ เราก็สามารถใช้บริการหน่วยงานภาครัฐต่างๆ ได้นะครับ อย่างเช่น ลงทะเบียนดิจิตอลวอลเล็ต10,000 บาทนะครับ ที่จะมาถึงเร็วๆนี้นะครับ ในไตรมาสที่ 4 ของปีนี้นะครับ ให้รอรัฐบาลประกาศลงทะเบียนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ประมาณวันที่ 1 สิงหาคม 67 นี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ลงทะเบียน app ทางรัฐนะครับ ก็ขอเชิญชวนให้ลงเอาไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าถ้ารัฐบาลประกาศให้ลงทะเบียนรับสิทธิ์เงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท พร้อมกันทั่วประเทศนะครับ ระบบมันอาจจะล่มได้นะครับ แนะนำให้เราลงทะเบียน app ทางรัฐเอาไว้ก่อนจะดีกว่านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับง่ายๆ Channel ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อชมคลิปใหม่ๆ ที่มีสาระประโยชน์ดีๆนะครับ จากง่ายๆ Channel ของเรานะครับ สวัสดีครับ